วันนี้พี่เสือจะให้แก๊ง N.T เนี่ยได้ลองกินซอยจุครั้งแรกครับผม
อื้อหือ
ไม่มีใครเคยเห็นผมกินเลยนะซอยจุอ่ะ
มันไม่รอดหรอกครับ มันจะมาแอบยังไงก็ไม่รอดครับคนเนี้ยจริงๆ
ไม่แดก
ไปได้
ไม่เอา
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ครับอยู่ในช่วงเสือกินแซ่บครับทุกคนมาวันนี้นะครับพี่เสือเนี่ยมาทำตามสัญญาครับในเมื่อไล่ถึงแล้วนะครับ วันนี้พี่เสือจะให้แก๊ง N.T เนี่ยได้ลองกินซอยจุครั้งแรกครับผมกินทั้งบ้านเลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอยากให้พาน้องกินอะไรแปลกๆนะครับขอคนละ1ไลค์1คอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนหรือว่าอยากให้แกล้งอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะไปช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์ก่อนนะครับทุกคนมาเราไปซื้อเนื้อมาแล้วสดๆเลยนะครับเขาชำแหละเมื่อเช้าเลยนะแล้วก็ไปซื้อมาแบบเนื้อแบบยังเด้นๆดิ้นๆแบบสดๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรพี่เสือเองจะมี2แบบแบบขมกับแบบไม่ขมลองดูนะครับไปเหมือนเดิมลุยครับทุกคนมา ขาดไม่ได้น้ำตาลปี๊บนี่มันขาดไม่ได้เลยน้ำตาลปี๊บนี่จำไว้นะทุกคนมันจะเป็นหวานแต่มันหวานนัวนะครับไม่เหมือนน้ำตาลทรายมันจะหวานโดดนะแนะนำให้ใส่น้ำตาลปี๊บครับเพราะมันจะหวานนัวนะมันต้องมีความนัวหน่อยนะครับน้ำจิ้มเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะมีน้ำปลาครับไปให้น้อง ไปละลายให้น้ำตาลมันเข้ากันกับน้ำปลาก่อนละลายไปเลย ไปทุกคนแล้วก็จะมีพริกป่นครับผมพริกป่นนะนี่ใส่ไปเลย ไปพริกป่น เสร็จแล้วมีข้าวคั่วครับผมข้าวคั่วขาดไม่ได้ทุกคน ข้าวคั่วด้วยใส่หลายแซ่บหลายนะครับแล้วก็นี่ครับผมผงนัวผงนัวใส่เลยผงนัว ไปอันนี้ทำเหมือนกันก่อนทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะแตกต่างกันตรงที่ขมกับไม่ขมนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ คนดู หอมมากรอก่อนทุกคนเอามะนาวก่อน มาได้มะนาวแล้วนี่เนื้อมาแล้วทุกคนนะครับเนื้อสดๆเลยแต่ได้มะนาวมาแค่แบบโหลูกละ5 บาทอะมะนาวแพงมากผมคิดว่า20 บาทจะได้เยอะกว่านี้ โหมะนาวขายดีกว่าลูกละ5 บาทแต่น้ำเยอะนะ สุดยอดอันนี้มะนาวเปรี้ยวเลยนะเนี่ยรสชาติปาล์มชอบมะนาวมา เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนะคนดู นี่ครับเนื้อโอ้โหสดมากดูดิสดโคตรนี่ครับอันนี้เป็นขี้มันนี่แหละที่ทำให้ขม
คืออะไรอ่ะ
จะให้กินหมดเนี้ย ช้อนเดียวพอ
ต้องใส่ผักชีไหม
ใส่
ดูดลงไปเลย
นี่ครับ ซอยจุนี่ครับอันนี้จะเป็นเรียกว่า
ไปคีริว
ผักขี้ริ้วนะครับ30 กีบตัวนี้30 กีบเดี๋ยวซอยให้
30 กีบกี่บาท
ทั้งหมดนี่150ครับประมาณครึ่งโลครับรวมทั้งหมดครึ่งกิโลโอ้ยตับหวาน
คนลุกว่ะพี่ ทำใจก่อน
นี่กินสักคำสองคำพอลองดูลองดูลองให้รู้ลองให้รู้พาน้องกิน
ได้กินแล้วเขาจะหยุดกินไม่ได้
อันนี้คันแทนาครับเอาไหนก่อนเอาอะไรก่อน
บอเนื้อวัวดีวะ
มันวัวทั้งหมด
เนื้อเนี่ยเนื้อแบบเนี้ย
ลองอ่ะไป
ต้องลอง
หลังลองคนแรกอันนั้นแบบไม่ขมอันนี้แบบขม
อืม
เป็นไง
อร่อยอร่อยจัดเลย
เอาดี ข้าวไหม
ไม่คาว
พูดจริงเอาไม่อวยนะคือข้าวบอกข้าว
จริง ไม่คาว
แซ่บบ่
อร่อยแซ่บเลย
เอ้ยทุกคนเป็นไงน้ำจิ้มผ่านไหม
ไป
ลองแบบขมสิ
ได้
ลองแบบขมดูลองแบบขมดูพี่ลองชิมสิ
อร่อยอันนี้อร่อยใหญ่ๆเลย
อันนี้อร่อยกว่าเหรอจริงเหรอ
ได้
ทุกคน
ไม่ขมน้อยอะพี่
ไหนพี่เสือลองบ้างนะนี่ครับเนื้อแดงๆไปครับขอจิ้มแบบว่าพูนๆทุกคนดู อร่อยเฉย
อร่อยจริงอะเนี่ย
ลองตับน้องตับลองตับ
ตับนี้ยังไม่เคยกินเลยตับขมๆ อร่อย
เป็นไง
ไม่คาวเลย
ไม่คาวเลยนะครับอันนี้ลองอ่ะคันแทนา
คันเทนา
ลองดูลองดูแต่แนะนำนะครับทุกคนที่ดูอยู่นะครับน้องๆหนูๆหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับพี่เสือเนี่ยไม่แนะนำให้กินดิบนะครับแนะนำให้กินสุกดีกว่าอันนี้คือเราอยากให้น้องลองครั้งแรกเขาอยากลองกันว่าลองครั้งแรกเป็นยังไงแต่ว่าไม่ได้ให้กินเยอะนะไม่ได้กินทั้งหมดคือกินคนละแบบ 3-4 คำพอนะครับมาตี มาแล้วตีมาแล้วทุกคน คำเดียวคำเดียวพอ
คันเทนามันเหนียวมากเลย
คำเดียวพอคำเดียวพอโอ้โหอย่าไปกลัวดิเกิดมาทั้งทีอันไหนอร่อยสุดหลัง
ก็อร่อยทุกอันนะพี่
ทุกคนดูดิตับหวานนะมึงกินชิ้นเริ่มเทิมเลยนะ
ไอ้หลังกินเป็นหรอ
โอ้หลังอย่างอร่อยเลย
พี่เอาจริงนะบอกทุกคนเลยในช่องพี่เสือเลยไม่มีใครเคยเห็นผมกินเลยนะซอยจุอ่ะเวลาผมจะกินอ่ะเวลาไปต่างจังหวัดอ่ะ จะเอามาคั่วไฟก่อน
เนาะ
เอามาคั่วให้มันสุกยังกินได้
มันไม่เรียกซอยจุแล้ว
จริงผมไม่กิน เลยพี่
อ่ะลองสักชิ้น
เดี๋ยวผมหั่นเองขอหั่น
ได้เดี๋ยวให้พี่ตีหั่นเดี๋ยวพี่
ยังเงย
หั่นชิ้นใหญ่นะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นมาเลย
อะไรวะคือทุกคนผมไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้กับอาหารนะแต่ว่าผมไม่เคยกินจริงๆเลยขอเอาชิ้นน้อยๆพอเอาชิ้นแบบ
ได้นี่
นิดเดียวพอเพราะว่าผม
อันนี้ ข้าวเหนียว
มี
ข้าวเหนียว
พร้อมเลยเนี่ย
ข้าวเหนียวได้ข้าวเหนียวได้
เอาชิ้นนี้นะ
ได้ลองไงลองไหม
ได้เลยเอาแบบขมหรือไม่ขมอ่ะ
อันนี้แบบขมแบบไม่ขม
อันไหน ไอ้ขมนี่คือก็ใส่ดีใช่ไหมดีงูใช่ไหม
ได้ใส่ บีวัวนะขี้วัวเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เพี้ยเขาเรียกเพี้ย
อ๋อ ทุกคนขอแค่นี้นะ
แต่มันไม่ขมมากนะ
ขอแค่นี้จริงๆนะ
ลองดูครั้งแรกใช่ไหม
ยัดเลยยัดเลย
ครั้งแรกจริงๆครั้งแรกเลย
คือบ้านเนี้ยเป็นทั้งบ้านนะคือเขาไม่ค่อยกินของดิบกันตั้งแต่ปางไปหาพี่เสือแล้ว
อร่อยไหม
<laughs> คาวไหมถามก่อนรู้เขารู้สึกคาวไหมถ้าไม่รู้ว่ามันคือเนื้อดิบอ่ะ
ไม่สำหรับผมไม่คาวเพราะผมกินน้อยด้วยแหละ
อ๋อ
แล้วน้ำจิ้มผมใส่ไปเยอะมากมี
เออ
คาวไหมหรอไม่เท่าไหร่
หลังโชว์ดิชิ้นใหญ่ๆหน่อยคาวไหม
ใหญ่ไปเลยเหรอ
เออ เอาไหนก็ได้
ใหญ่ก็ต้องวันนี้ดิใหญ่สุดๆแล้วไปเลย
มันก็กินได้
อร่อยเฉย
โอเค
มันก็กินได้เนาะ
ไม่ มันไม่คาวนะถือว่าเนื้อเนี่ยสดอยู่สดเนื้อสดครับ
ดีใช่ไหมสด ตอนแรกผมคิดว่าแถวบ้านผมมันแบบมันไม่ค่อยมีอย่างนี้ไงไม่ค่อยมีแบบสดๆแบบนี้
อ๋อ แสดงว่าเจมเขารู้
เออ
เจมเป็นคนพาพี่ไปซื้อเนี่ย
อ๋อ
เจมเป็นคนพาไปเขามีแหล่งของเขา
คิดว่าจะมีแถวพวกตามอีสานอะไรอย่างนี้
สุดยอดสุดยอดแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้กินเยอะหรอก
มันไม่ดีนะ
ใช่มันดิบไม่ดีอยู่แล้วอันนี้มากินแบบให้รู้เฉย
อ่าคือเปิดโลกเลยเนี่ยคือไม่เคยกินเลยนะจริงพูดจริงเลย
ให้รู้ ลองตับไหม
ตับผมไม่เอาเลยไม่ว่าจะเป็นตับอะไรไม่เอาเนี่ยยิ่งอันเนี้ยพากินลูกไม่เอาบ๊ายบายทุกคน
มันอร่อยจริงๆนะ
อ่ะพี่หันให้
ขอตอนใหญ่ๆ
เนี่ยโอ้ขอตอนใหญ่ๆด้วย หลังว่าขอตอนใหญ่ๆ
หลังเลย
อยากกินทั้งก้อนเลยอ่ะ
เราจะกินทั้งก้อนเลยเหรอ
แมว
เอาดีเอาไหม
ทั้งก้อนมันก็ไม่ได้ดิ
พี่เคยกัดทั้งก้อนเลยนะอุ้ยแต่ว่าตับผมรู้สึกว่าไม่คาวเลยอะ
ตับไม่ขาวเนี่ยหมูผมกินได้ทั้งก้อนเลย
เอาดีเอาชิ้นใหญ่ไหมไม่ต้องเดี๋ยวมันเคี้ยวยากเดี๋ยวมันติดคอ
ใช่มันเคี้ยวยาก
อุ้ยแต่เนื้อสวยมากทุกคนเนื้อสวยมาก
ขอใหญ่สักชิ้นหนึ่งได้ไหม
ใหญ่ขนาดไหนอย่างนี้
ใหญ่
อ่ะ
ใหญ่สักชิ้นหนึ่งอะ
พอนะอันนี้พอนะ
ราดไปเลย
โอเค โอ้โห เคี้ยวละเอียดนะเคี้ยวให้ละเอียดมาเด้อพี่น้อง มาครับผมนี่ซอยจุซอยจุ แซ่บ ข้าวเหนียว อร่อยเลยอ่ะ ยอดเดี๋ยวเราจะเอาหยกเลย ในเมื่อเขาไม่มาหาเราเราต้องไปหาเขาหลังถือน้ำจิ้มกับ
อร่อยมาก
มาครับเรามาเสิร์ฟถึงที่ครับ
เอาอีกแยะที่เดิมเลยเนี่ย
ที่เดิมเลยครับผมนี่ครับเมื่อกี้พี่ตีก็จัดไปนิดนึงครับนิดเดียวเลยพี่ตี
ผมว่าผม ได้ เอานี้ได้ไหม
ได้
อันนี้เนี่ย ใครจำจิ้มเนี่ย
พี่
หมูน้ำจิ้มหวานถ้ามีเปรี้ยวหน่อยอร่อยเลย
มะนาวหมด
อร่อยอร่อย
ใส่มาสองลูกกันนะ
ตับนะ
ข้าวไม่ถามก่อนมันคาวไหม ไม่คาว
มันเป็นร้านที่เขาทำแบบสดๆเลยพี่เขาจะไม่สต็อกของเขาจะฆ่าวันต่อวัน
อ๋อ
อันไหนที่เนื้อเขาหมดอ่ะหรือเนื้อเขาเหลือเขาก็จะไปส่งร้าน
อ๋อ
แล้วเขาก็จะขายราคาที่ต่ำลงมาหน่อยร้านเนี้ยผมซื้อประจำ
อ๋อ โอเคโอเคสด
แต่ไม่ได้ค่อยกินบ่อย
ปลอดภัยมันไม่ควรกินบ่อยแล้วเนาะเนื้อดิบโอ้ยหลายคำไหมเนี่ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
ชอบเขาแหละ
อร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้กินแล้วมีแรง
ไปโอเค วันนี้พา
ไปทำอย่างอื่นแต่ผมกินเองตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวมาให้เหลือพี่ปาล์มเหลือพี่ปาล์มเนื้อมีเยอะไป
เฮ้ยอะไร
เขาไม่มาหาเราเราก็ต้องไปเสิร์ฟถึงที่
อีกสักชิ้น
อีกคำหนึ่งคำแต่อร่อยอร่อย
เนื้อสดมากเลย
เอา
สุดยอด
ไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เร็วพี่วางต่อแล้ว
ไปหานนทวรินทีนะครับตัวนี้เขาจะหนีเขาจะหนีเขาเป็นคนอยากกินนะ
เมื่อกี้เขาจะหนีแล้วอะ
ใจเย็นนะหลังนะใจเย็นนะ
เขาไปเลย
มันไม่รอดหรอกครับมันจะมาแอบยังไงก็ไม่รอดครับคนเนี้ยจริงๆ
ไม่แดก
ไปได้
ไม่เอา
ชิ้นเดียว
เห็นไหม
มีผักก็ไอ้เหี้ยหู
เขากินกันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยใครกินบ้าง
ทุกคนน่ะ
ทุกคน
โกหก
เจมตีดูแก้วได้
หนูกินไปเยอะสุดด้วย
ไอ้นี่
อร่อยไหม
ไอ้หลังขอแบบชิ้นใหญ่ๆเป็นก้อนอ่ะมันเอาชิ้นโอ้โห
อร่อย
เบอร์มันต้องมีผักไอ้หลังไปเอาผักให้พี่นะ
ไม่ต้อง
มือมีผักขอมีผักหน่อย
เลยอันนี้ชิ้นเดียวชิ้นเดียวพอเลย
ถ้ามีผักอ่ะได้
ชิ้นเดียวปิดคลิปเลย
ไอ้เหี้ยคนดูกูไม่ชอบจริงๆเดี๋ยวไม่ใช่กูไม่ได้ว่าเหยียดหรอกคือกูไม่ชอบ
เมื่อกี้ไอ้ตีก็เป็นอย่างนี้แหละ
เหรอ
ตีกินไปชิ้นเล็กแค่ชิ้นเดียวพอไอ้แค่กินชิ้นเล็กชิ้นเดียวพอ
ปวดท้องพี่
ยังเลย คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านพี่ปาล์มอ่ะเขาไม่ค่อยกินของดิบกัน
ต้องหาหมอมา
ชิ้นเดียวเล็กๆสดสดสด
แต่สดนะ ไหนไม่มีชิ้นเล็กให้ผมเลย
สดมากสดมาก
แล้วพี่กินยัง
พี่กินเลยโอ้โหพี่กินไปอย่างเยอะ
เอาดีอร่อยเหรอวะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวผมตัดให้เผื่อคุณไม่ชอบกินชิ้นใหญ่
เอามีดมาด้วยเอามีดมาด้วย
ไหนหลังมึงกินให้พี่ดูดิ
หลังโชว์หน่อย
เออได้
มึงกินขนาดไหนหลังโหยหลังกล้ากินได้ไงวะ
ดูพี่หลังนะครับ นี่น้ำจิ้มไม่หมด
ยศ กินแต่อะไรก็ได้
แล้วกินมีความสุขด้วยนะมันอร่อยจริงนะ
แดกแต่เหี้ยอะไร
แหมที่อย่างอื่นสดๆแต่กินจัง
พี่เสืออย่าทะลึ่งมึงไม่ใช่แนวเลยวะ
ดีแหละมันต้องสักหน่อยดูดิดูความแดงของเนื้อดิดูความสดดิ
พี่เสือเลือดตับเหรอเนี่ย
ตับ
พี่กินไหม
กินไปแล้ว
หรอพี่กล้ากินได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยหมูสับปะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอนุโลมอนุโลมจริงเยอะเลย
หลังพี่ขอแตงหน่อยวะไปเอาแตงหน่อยไป ไอ้เหี้ยหายไปละ
มึงอย่ามาเหลี่ยมนี่ไง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปาล์ม
ไอ้เหี้ยไม่กล้าแดกว่ะ
มันไม่เป็นไรหรอก
ก็รู้มันไม่เป็นอะไรแต่ผมไอ้เหี้ยผมไม่ได้แบบสะดิดสะดิ้งแต่กูไม่กล้าแดก
ไอเมนูเนี่ยมันเป็นเมนูแบบโคตรคูลเลยด้วย
ก็เรื่องของครูเขา ผมกินแบบเอาธรรมดาอะไรก็ได้มาม่าอะไรก็ได้มา
แกงต่อ
สักพักติดใจหาไปซื้อแอบไปนั่งกินคนเดียวปากกล้วย เป็นไง คาวไหมเอาจากความรู้สึกจริงมันคาวไหม
มันไม่คาว
แต่
แต่ไม่ชอบ ไม่เอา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 
โอเคทุกคนก็เป็นว่ารู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับใครที่ไม่กินดิบอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปหาลองกินนะแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ทุกคนกินดิบนะครับ
ลองได้แต่แบบแต่มันก็ต้องดู limit ตัวเองอ่ะ
ใช่ใช่แต่คือมันไม่ได้แย่งั้น
นี่ด้วยหลังนี้เนี่ยตับ
เขาแบบกินตลอด
ไม่ผมก็ไม่ได้ว่ามันแย่แต่เพื่อผมไม่ชอบไปเฉย
ใช่ก็คือมันไม่คาวแต่ว่ามัน
มันไม่คาวนี่ไม่คาว
เมื่อกี้ตีก็คือไม่รู้สึกคาวนะแต่แค่แบบไม่ชอบเหมือนกันคือพี่น้องเขาเหมือนกันก็คือแบบคนไม่กินดิบมาทั้งบ้านเลยนะครับมันไม่ดีอยู่แล้วครับกินดิบนะยังไงก็แนะนำให้ทุกคนไปกินของสุก
แต่มันมีพยาธิใช่ไหมแต่ว่าต้องกินให้แบบนานๆทีกินอ่ะ
นานๆทีกิน
ไม่ได้กินบ่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไม่ถามไอ้เจมมันกินจริงไหมกูบอกกูเนี่ย
ไปดิ
เหรอกินจริงเหรอวะ
หลังยกมาด้วย
หลังยกมาหมดเลยเนาะ
เอาดิดูย้อนหลังก็ได้ในคลิปอ่ะ
มันกินขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงกินไปแล้วเหรอ
ใช่
มึงชอบไหม
มันก็
กินได้
ได้กินได้
โอ้โหเจมกินไปอย่างเยอะไอ้ปากกินชิ้นแม่งเท่าหีมดอ่ะแล้วแม่งยังคายอ่ะ
ดูกินชิ้นนั่นแหละเนี่ย ไอ้ยังไม่ไอ้เอ้ยแล้วมึงกินจริงอ่ะไอ้หลังไม่หลังแม่งซัดมากมากมากเลยอ่ะ
น่ะไอ้แม่เชื่อยัง
เหรอแล้วมึงกินส่วนไหนผ้าขี้ริ้วเหรอ
ทุกส่วนเลย
เหรอ
ทุกส่วนของร่างกายเธอ
ไอ้หลังกินลองกินผ้าขี้ริ้วหน่อยลองกินให้ดูดิมึงเจ๋งกันจังวะ แต่ก็เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงกินดิ
ใหญ่มาก
มึงกินดิ
มันใหญ่กว่าพี่อีกนะ
เหรอ
ทำไมกินใหญ่ขนาดนี้นะ
มันจะมึงกิน
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าใครกูซัดปากเลย
มันต้องเคี้ยวละเอียดนะ
เคี้ยวได้เหรอ
คือน้ำมันติดคอ
พี่คิดเจ๋งว่ะ
โอเคตอนนี้จบแล้วว่ามันอีสานแท้กว่ากู